สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนยอดเงินตรงนี้ให้ดูนะครับเข้าไปที่ True Money Wallet นะ แปดสิบเก้าจุดห้าห้าสาม บาทไทยนะครับตรงนี้ก็รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงนะครับใครสนใจเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินอัปเดตให้ในคลิปนี้นะครับว่าการจ่ายเงินการถอนเงินเนี่ยยังปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับใครสนใจฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินวันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับให้เราดาวน์โหลดในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้นะครับดูรูปให้ตรงดูชื่อให้ตรงนะครับถ้าตรงกันแล้วเนี่ยก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์นะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแล้วก็ในส่วนของวิธีการสมัครของตัวแอปเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดให้ด้านล่างคลิปนี้ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าการสมัครนะครับสมัครแบบไหนอย่างไรก็ดูได้ในคลิปเลยนะครับผมทำคลิปสอนไปแล้วนะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะอัปเดตนะครับแต่ละเมนูการใช้งานและก็การถอนเงินให้ในคลิปนะครับการใช้งานนะครับมีเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมดสามเมนูเมนูที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกคนนะครับแล้วเราจะมีรายได้จากการเชิญเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญทองนะครับคำอธิบายนะครับตรงนี้จะมีการอธิบายเกี่ยวกับกฎรางวัลที่เราจะได้รับการเชิญนะครับมีทั้งหมดสี่ข้อก็ดูรายละเอียดตามนี้เลยการเชิญนะครับกดเชิญตรงนี้นะครับทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับคัดลอกรหัสตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้หมดไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมทแนะนำได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับสำหรับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการใส่ ไอ ดี คำเชิญหรือว่ารหัสเชิญของเพื่อนนะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะต่อมาเมนูที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นงานประจำนะครับที่เราสามารถทำได้เลยก็คือการทำภารกิจในแอปนะการแบ่งปันทุกวันนะครับการดาวน์โหลดและเล่นนะครับการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับการเสร็จสิ้นงานโต้ตอบเวลาออนไลน์ผ่านระดับและก็การช่วยสุนัขที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับผมตามนี้เลยในการทำภารกิจนะต่อมาก็เป็นงานโต้ตอบนะครับที่เราสามารถเข้าเล่นทำภารกิจได้เลยนะครับอันนี้เราจะได้รับคะแนนเหรียญทองเป็นค่าตอบแทนเนาะต่อมานะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูนะครับเริ่มจากด้านบนซ้ายเลยอันนี้จะเป็นการสุ่มแปดครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรางวัลทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องได้รับจากการเล่นวงการเล่นเกมผ่านด่านก่อนนะครับมันถึงจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อนั่นเองอันนี้เราก็สามารถกดหมุนวงล้อได้เลยอันที่สองนะครับเป็นงานโต้ตอบนะครับในการเล่นภารกิจทำการหมุนวงล้อการรับรางวัลนะครับก็แนะนำให้เราเล่นเพื่อรับรางวัลในเกมนี้เท่านั้นนะครับส่วนอันที่สามนะครับก็จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญหรือว่า ไอ ดี คำเชิญเพื่อนนะครับก็คือกรอกรหัสคำเชิญนั่นเองฝั่งขวามือนะครับผมตรงนี้ก็จะมีกล่องของขวัญนะครับที่เราสามารถรับเงินปันผลได้นะครับตรงนี้เมื่อเราเข้าเล่นทุกวันเนี่ยเราก็สามารถรับเงินปันผลตรงนี้ได้เป็นคะแนนเหรียญทองเก็บสะสมเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็น วี ไอ พี นะครับอันนี้จะเป็นการเชิญนะครับสิทธิพิเศษนะครับระดับ วี ไอ พี เนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าของผมมีปกติตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะต่อมาการเล่นเกมนะครับก็คือตรงนี้จะมีรังผึ้งตรงนี้มีตัวสุนัขมีรูปดินสอหรือว่าแปรงตรงนี้เราจะต้องลากแปรงเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันตัวสุนัขตรงนี้นะครับไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาต่อยนะครับหรือว่ามาทำร้ายสุนัขของเรานะครับแค่นี้เลยนะครับเล่นให้มันผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยเราก็ต้องเล่นให้มันผ่านนะนี่ครับประมาณนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆนะขีดยังไงก็ได้นะครับไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาโดนหมาของเรานะครับแค่นี้เลยนะครับด่านนี้ค่อนข้างยากนิดนึงผมเล่นหลายครั้งและไม่ผ่านสักทีนะโอเคนะครับมันก็จะดึงขึ้นไปแบบนี้มันก็จะมีเวลานับถอยหลังที่ด้านบนขวามือนะครับเห็นไหมเมื่อเวลาหมดแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านด่านให้นะครับผมนี้ผ่านนะครับพอเราผ่านปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตั๋วเงินขึ้นมานะครับหกบาทจุดห้าสามสตางค์นะครับเราก็กดรับเงินได้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับมันก็จะผ่านด่านถัดไปนะครับผมมาที่ระดับเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินด้านบนนะครับตรงนี้จะมีสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือการใช้บัตรหรือว่าตั๋วเงินเขียวเนี่ยในการถอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทการถอนเงินตรงนี้นะครับเขาจะต้องให้เราทำภารกิจจนกว่าจะครบภารกิจที่เขากำหนดไว้เขาจะไม่ให้เราถอนง่ายๆแน่นอนเขาจะมีภารกิจเข้ามาให้เราทำอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผ่านด่านครบยี่สิบครั้งนะครับถึงจะทำการเสร็จภารกิจตรงนี้ได้นะแล้วก็การเชิญเพื่อนสามคนนะครับถึงจะทำการเสร็จสิ้นภารกิจได้นั่นเองนะครับเราจะต้องทำการเช็คอินตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆถามว่ามันถอนได้ไหมมันก็ถอนได้แหละแต่ว่าเราจะต้องทำภารกิจที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับถึงจะทำการถอนได้นะภารกิจเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่ครับต่อมานะครับการใช้คะแนนเหรียญทองในการถอนนะคะแนนเหรียญทองเนี่ยจะเท่ากับนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่ากับสิบบาทถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่สิบบาทนะผมมี แปดหมื่นเก้าพัน นะครับก็จะเป็นเป็นเป็นเงินบาทที่ถอนได้เนี่ยก็คือแปดสิบเก้าบาทนะครับกดถอนทั้งหมดใส่เบอร์ wallet ให้เรียบร้อยนะครับในการรับเงินนะถอนเรียบร้อยแล้วกดยินดีรับนะครับอ่าตรงนี้เขาก็จะให้เราเพิ่มนะครับ หนึ่งเก้าจุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็กดยินดีรับไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นบวกให้เราตรงนี้เพิ่มนะประวัติการถอนนะครับตรงนี้นะครับอยู่ที่ด้านบนขวามือกดเข้าไปอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับผม แปดสิบเก้าจุดหก นะครับก็รอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้เพื่อเป็นการอัปเดตให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินวันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับให้เราดาวน์โหลดในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้นะครับดูรูปให้ตรงดูชื่อให้ตรงนะครับถ้าตรงกันแล้วเนี่ยก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์นะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแล้วก็ในส่วนของวิธีการสมัครของตัวแอปเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดให้ด้านล่างคลิปนี้ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าการสมัครนะครับสมัครแบบไหนอย่างไรก็ดูได้ในคลิปเลยนะครับผมทำคลิปสอนไปแล้วนะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะอัปเดตนะครับแต่ละเมนูการใช้งานและก็การถอนเงินให้ในคลิปนะครับการใช้งานนะครับมีเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมดสามเมนูเมนูที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกคนนะครับแล้วเราจะมีรายได้จากการเชิญเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญทองนะครับคำอธิบายนะครับตรงนี้จะมีการ อธิบายเกี่ยวกับกฎรางวัลที่เราจะได้รับการเชิญนะครับมีทั้งหมดสี่ข้อก็ดูรายละเอียดตามนี้เลยการเชิญนะครับกดเชิญตรงนี้นะครับทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับคัดลอกรหัสตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้หมดไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถเอาไปโปรโมทแนะนำได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับสำหรับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการใส่ ไอ ดี คำเชิญหรือว่ารหัสเชิญของเพื่อนนะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะต่อมาเมนูที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นงานประจำนะครับที่เราสามารถทำได้เลยก็คือการทำภารกิจในแอปนะการแบ่งปันทุกวันนะครับการดาวน์โหลดและเล่นนะครับการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับการเสร็จสิ้นงานโต้ตอบเวลาออนไลน์ผ่านระดับและก็การช่วยสุนัขที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับผมตามนี้เลยในการทำภารกิจนะต่อมาก็เป็นงานโต้ตอบนะครับที่เราสามารถเข้าเล่นทำภารกิจได้เลยนะครับอันนี้เราจะได้รับคะแนนเหรียญทองเป็นค่าตอบแทนเนาะต่อมานะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูนะครับเริ่มจากด้านบนซ้ายเลยอันนี้จะเป็นการสุ่มแปดครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรางวัลทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องได้รับจากการเล่นวงการเล่นเกมผ่านด่านก่อนนะครับมันถึงจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อนั่นเองอันนี้เราก็สามารถกดหมุนวงล้อได้เลยอันที่สองนะครับเป็นงานโต้ตอบนะครับในการเล่นภารกิจทำการหมุนวงล้อการรับรางวัลนะครับก็แนะนำให้เราเล่นเพื่อรับรางวัลในเกมนี้เท่านั้นนะครับส่วนอันที่สามนะครับก็จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญหรือว่า ไอ ดี คำเชิญเพื่อนนะครับก็คือกรอกรหัสคำเชิญนั่นเองฝั่งขวามือนะครับผมตรงนี้ก็จะมีกล่องของขวัญนะครับที่เราสามารถรับเงินปันผลได้นะครับตรงนี้เมื่อเราเข้าเล่นทุกวันเนี่ยเราก็สามารถรับเงินปันผลตรงนี้ได้เป็นคะแนนเหรียญทองเก็บสะสมเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็น วี ไอ พี นะครับอันนี้จะเป็นการเชิญนะครับสิทธิพิเศษนะครับระดับ วี ไอ พี เนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าของผมมีปกติตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะต่อมาการเล่นเกมนะครับก็คือตรงนี้จะมีรังผึ้งตรงนี้มีตัวสุนัขมีรูปดินสอหรือว่าแปรงตรงนี้เราจะต้องลากแปรงเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันตัวสุนัขตรงนี้นะครับไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาต่อยนะครับหรือว่ามาทำร้ายสุนัขของเรานะครับแค่นี้เลยนะครับเล่นให้มันผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยเราก็ต้องเล่นให้มันผ่านนะนี่ครับประมาณนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆนะขีดยังไงก็ได้นะครับไม่ให้ผึ้งเนี่ยมาโดนหมาของเรานะครับแค่นี้เลยนะครับด่านนี้ค่อนข้างยากนิดนึงผมเล่นหลายครั้งและไม่ผ่านสักทีนะโอเคนะครับมันก็จะดึงขึ้นไปแบบนี้มันก็จะมีเวลานับถอยหลังที่ด้านบนขวามือนะครับเห็นไหมเมื่อเวลาหมดแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านด่านให้นะครับผมนี้ผ่านนะครับพอเราผ่านปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตั๋วเงินขึ้นมานะครับหกบาทจุดห้าสามสตางค์นะครับเราก็กดรับเงินได้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับมันก็จะผ่านด่านถัดไปนะครับผมมาที่ระดับเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินด้านบนนะครับตรงนี้จะมีสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือการใช้บัตรหรือว่าตั๋วเงินเขียวเนี่ยในการถอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทการถอนเงินตรงนี้นะครับเขาจะต้องให้เราทำภารกิจจนกว่าจะครบภารกิจที่เขากำหนดไว้เขาจะไม่ให้เราถอนง่ายๆแน่นอนเขาจะมีภารกิจเข้ามาให้เราทำอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผ่านด่านครบยี่สิบครั้งนะครับถึงจะทำการเสร็จภารกิจตรงนี้ได้นะแล้วก็การเชิญเพื่อนสามคนนะครับถึงจะทำการเสร็จสิ้นภารกิจได้นั่นเองนะครับเราจะต้องทำการเช็คอินตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆถามว่ามันถอนได้ไหมมันก็ถอนได้แหละแต่ว่าเราจะต้องทำภารกิจที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับถึงจะทำการถอนได้นะภารกิจเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่ครับต่อมานะครับการใช้คะแนนเหรียญทองในการถอนนะคะแนนเหรียญทองเนี่ยจะเท่ากับนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่ากับสิบบาทถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่สิบบาทนะผมมี แปด หมื่นเก้าพัน นะครับก็จะเป็นเป็นเป็นเงินบาทที่ถอนได้เนี่ยก็คือ แปดสิบเก้า บาทนะครับกดถอนทั้งหมดใส่เบอร์ wallet ให้เรียบร้อยนะครับในการรับเงินนะถอนเรียบร้อยแล้วกดยินดีรับนะครับอ่าตรงนี้เขาก็จะให้เราเพิ่มนะครับ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็กดยินดีรับไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นบวกให้เราตรงนี้เพิ่มนะประวัติการถอนนะครับตรงนี้นะครับอยู่ที่ด้านบนขวามือกดเข้าไปอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับผม แปดสิบเก้าจุดหก นะครับก็รอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้เพื่อเป็นการอัปเดตให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ